เสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ร่วมชูรักชูรสโดย โรงแรม Imperial Queen's Park สุขุมวิท 22 บริษัทปตท.จำกัดมหาชน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องโน้ตด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะพี่ภูมิ
แม่ไม่ได้เจอกับคุณผู้ชมมาตั้ง1สัปดาห์นะครับ
ค่ะ
คิดถึงกันบ้างหรือเปล่า
คิดถึงอยู่แล้วค่ะ เรื่องแรกนะคะ เราจะไปตามติดคุณหมอพันศักดิ์ในช่วงปฏิบัติการรัก ไปเจาะลึกหัวใจน้องๆวัยทีนกันเลยค่ะ
ทำไมรักแท้ต้องตามหา เพราะว่าความสุขของเราเนี่ยคือการได้เจอคนที่เรารักค่ะ
หนูอยู่โรงเรียนนู้นโรงเรียนนี้ขอเบอร์ชอบพี่มากเลย
เห็นป่ะ ไม่ต้องตามหาเขามาเอง
ถ้ายังสนุกกันไม่พอนะครับ เดี๋ยวแถมพ่วงให้เลยคุณหมอสุกมลสุดฮาของเราอีกหนึ่งท่านเลยครับ
ตอนนั้นรู้ตัวไหมครับขณะที่ว่าตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วมีเซ็กกับภรรยาเนี่ย
ไม่รู้
ไม่รู้นะครับ คนนั้นก็ดีคนนี้ก็มัน ระหว่างคนดีกับคนมันจะเลือกคนไหน
อย่างมะม่วงเลยนะคุณหมอนะ
และไม่ว่าเมื่อไร แค่มีเธอใกล้ๆก็พอ